สวัสดีครับพี่น้องวันนี้สิพามาลาบบักหอยกินพี่น้องก้อยบักหอยให้ลาบบักหอย ไปเบิ่งพระเอกพี่น้องมีหยังแหน่ อันนี้ก็คือหอยพี่น้องหอยเชอรี่หอยแห้งหอยเพิ่นไปหา ขัวหาไอ้นี่งะ นั่นในหั่น หน้าเขาเนี่ยเราในไห้ในหน้าครับพี่น้องหอยมันเขาง่าย เขาเก็บไว้เป็นปีก็ได้เอามาถิ่มไว้ก็เลยนี่มาเพิ่งมาเฮ็ดเฮ็ดแล้วใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง มื้อนี้คิดอยากกินหอย มื้อนี้ก็มีผัก นี่ผักใส่ตามมีตามเกิดเนาะพี่น้องบักนาว หอมแดงตะไคร้เนี่ย หอมเปรย์หอมขะแยะหอม ใบเลื่อยเพิ่นว่า นี่หั่นใส่หอมผักชีตามมีตามเกิดพี่น้อง ผู้ใดมักใส่หยังก็ใส่ บางคนก็ใส่ บ่คือกันนะพี่น้อง นี่ ใส่ กะเพราก็ได้หั่นกะเพราใส่จักหน้อยหนึงก็ได้พี่น้อง นี่ นี่เฮาหั่นเรียบร้อยแล้วเอามาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็มีตะไคร้เฮาก็หั่นใส่จักหน่อย นี่เพราะมันดับกลิ่นจักหน่อยหนึงตะไคร้หั่นหั่นหั่นจักนิดนึงพี่น้องแล้วก็มีบักนาว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปสิพา เฮ็ดว่ามีใส่หยังแหน่ อันดับแรก เฮาก็สิมี โอ้ หมดแล้วบ่น้อยพอกูมัน เดี๋ยว เนี่ยพี่น้องเตรียมเครื่องไว้ ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ก็คือ เฮาก็มีซ้ำใบหนึ่งเทบักหอยลงพี่น้องเทบักหอยลวกมาแล้วล่ะพี่น้อง บ่ได้ก้อยดิบเด้อก้อยสุกพี่น้อง ก้อย สุก นี่ พอนี่เทลงหอยลงไปแล้ว ก็ใส่ อ่ะพริกป่นพอประมาณ เนาะพี่น้องใส่พริกป่นพอประมาณปัญหา ปูนบ่มักเผ็ดก็อย่าใส่หลายเลยเด้อ <coughs> พริกป่น อ่ะ นี่มีอีกว่านี้ข้าวคั่ว พี่น้อง อืมข้าวคั่วนี่ใส่หลายๆเติบก็ได้ดอก นี่ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่ หอมที่เราหั่นไว้พี่น้อง บักพริกดิบแหน่บักพริกสุกแหน่หั่นใส่น้ำจักหน่อยเป็นลูกโดดเนาะพี่น้อง ก็สิมาคนๆเข้ากันสักกันบัดพี่น้อง คนๆเข้ากันจักหน่อย ตามด้วยน้ำปลาร้า นี่น้ำปลาร้า พ่อใหญ่ซู ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยพ่อใหญ่ซู พ่อใหญ่ซูแล้วก็ คนๆนะครับ คนๆเข้ามากันก่อน แล้วชิมดูเข้ากันหรือยัง นะครับ ถ้าไม่เข้ากันขาดอะไรก็เดี๋ยวใส่เพิ่ม ตามด้วยน้ำปลา นิดนึง แล้วบีบมะนาว ให้เปรี้ยวๆคนชอบเปรี้ยวก็เปรี้ยว บีบมะนาว มะนาวสดๆเลย แล้วก็คนๆอีกที แล้วชิมดู รสชาติเป็นยังไง แล้วเราก็มา หั่นหอม ไม่ต้องละเอียดมาก เอาหยาบๆนะครับ ก็จะได้เป็นผักไปในตัว หั่นกะเพรา นิดหน่อยนะครับ พอดับกลิ่น อันนี้สูตรใครสูตรมันนะครับ แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนชอบนะครับ ใส่หอมครบก็คือจบนะครับ นี่เรียบร้อยครับเพื่อนๆ แค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก้อยบักหอยพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ก้อยบักหอยลาบบักหอยแซ่บๆน้ำกัน แล้วก็จานที่เราใส่ผักตะกี้นี่แหละครับ นี่พี่น้อง สวยๆงามๆ เป็นตากินบ่ โอ้ เป็นตาแซ่บ เออ คักบ่ อย่าสิไปย่องเขียงย่องกระทะเด้อพี่น้อง ว่าจะใส่มือใหม่ ก็ มีผักมีหยังกะ ตามพื้นละพี่น้อง ผักแก้มผักเคียงก็ค่อยว่ากันเนาะพี่น้อง ตามนี้แหละครับขอบคุณครับ เอาพอเป็นพิธีหอมปากหอมคอแซ่บๆน้ำกันพี่น้องสวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามอย่าลืมติดตามทางช่อง YouTube นะเด้อพี่น้องผมประเสริฐพาเที่ยว channel นะครับ Facebook ก็ประเสริฐพรำนักครับ TikTok ก็มีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ